สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับนิสาพาเพลินเช่นเคยนะคะเพื่อนๆวันนี้สาก็จะชวนมาทำกระทงนะคะ แบบง่ายๆ ประหยัดเวลาจากวัสดุวัตถุดิบใกล้ๆตัวกันเลยค่ะเพื่อนๆวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็จะใช้เป็นต้นคูนนะคะ หรือว่าอ้อดิบของเรานะคะ แล้วก็ใบเตยนะคะ แล้วก็ใบใบเศรษฐีเรือนนอกนะคะ ใช้ส่วนปลายใบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ดอกไม้สำหรับตกแต่งส่วนฐาน ก็จะใช้เป็นต้นกล้วยนะคะ ตัดความสูงประมาณสามเซนค่ะ หรือว่าแล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆก็ได้นะคะนี่ค่ะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะ จากการเตรียมนะคะ อุปกรณ์ของเราในวันนี้ก็จะเริ่มจากการเตรียมใบเศรษฐีเรือนนอกนะคะ แล้วก็มีใบตองนะคะ ส่วนใบเศรษฐีเรือนนอกเนี่ยเราจะตัดใช้ส่วนปลายประมาณนี้นะคะ ความยาวประมาณ สี่เซนค่ะที่เราใช้นะคะ ส่วนปลายใบนะคะ แล้วก็จะมีก้านคูนนะคะ นี่ก้านคูนแบบนี้นะคะ เราจะเอามาค่ะก้านคูนเขาแบบนี้นะคะ นี่อย่างนี้แล้วเราก็จะเอามาหั่นแว่นนะคะ หั่นเป็นแว่นอย่างนี้นะคะ และส่วนใบเตยเราก็ชั้นรองเราก็จะตัดเป็นกลีบคล้ายๆกลีบบัวนะคะ คล้ายๆอย่างนี้ค่ะ ความความยาวของใบใบเตยที่เราจะตัดนะคะ ก็ประมาณใช้ความยาวประมาณห้าเซนนะคะ เราก็จะตัดเราก็จะใช้ส่วนปลายใบหน่อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเราใช้ส่วนโคนใบใบเขาจะค่อนข้างแข็งนะคะ ตรงเส้นเส้นกลางใบนะคะ ประมาณห้าเซนนะคะ มาตัดอย่างนี้นะคะ นี่ตัดเสร็จแล้วก็พับครึ่งนะคะ พับครึ่งเสร็จแล้วก็เจียนใบประมาณนี้นะคะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะจะได้ประมาณนี้ นี่คือกลีบชั้นล่างที่รองกระทงของเรานะคะ จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของก้านคูนนะคะเพื่อนๆเราก็จะใช้มีดนะคะ ฝานเฉียงๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ให้ได้ ความหนาความหนาค่อนข้างต้องจะเท่ากันนะคะ เขาจะได้แบบว่าเรียงกลีบสวยๆนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ หลังจากที่เราตัดกลีบเรียบร้อยนะคะ ตัดกลีบเตรียมใบเตยเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะมาประกอบกระทงกันนะคะ โดยการเริ่มจากนำ ใบเตยนะคะ มาเป็นพื้นรองกลีบนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทาบด้วย ประมาณนี้นะคะ ดีไซน์ให้เขาเกินกันนิดนึงอย่างนี้ค่ะ เป็นปลายแหลมๆออกไปนะคะ เราก็จะมาวางลง อย่างนี้ค่ะ แล้วก็จะเรียงไปรอบๆเลยนะคะเพื่อนๆ ความกว้างของแต่ละความกว้างของแต่ละกลีบนี่เพื่อนๆก็กะประมาณนะคะ ให้ดู ช่องว่างระหว่างกลีบ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะได้ส่วนของฐานกระทงกันแล้วนะคะ นี่ได้ประมาณนี้นะคะ ชั้นต่อไปเราก็จะเรียงด้วย กาบคูนนะคะ ก้านคูนที่เราเตรียมไว้นะคะเพื่อนๆการเรียง วางกลีบแรกนะคะ วางกึ่งกลางระหว่างใบนี่ค่ะ ก็จะเรียงทับกัน ครึ่งนะคะ เยื้องๆนะคะ ไม่ถึงครึ่งนะคะ นี่ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียงไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อน ก็เรียงมาจนครบรอบเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ชึบ นี่นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่า เราตรงนี้เราปักธูปปักเทียนตรงนี้เลยก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยแซมดอกไม้ก็ได้นะคะ แต่นี้เราจะปักดอกไม้เลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาประดับตกแต่งดอกไม้กันนะคะเพื่อนๆ นี่ เราก็จะได้เป็นดอก รั่นทมนะคะ แล้วก็ดอก ดาว <laughs> ดอกดาวกระจายค่ะ มีลืม มีลืม นี่นะคะ เราก็จะ วางดอกไม้ แล้วก็ดอกไม้กระเล็ดนะคะ อีกชั้นหนึ่ง นี่ได้ประมาณนี้นะคะ หรือว่าแล้วแต่ดีไซน์ของเพื่อนๆก็ได้เลยนะคะ แล้วเราก็เสร็จแล้วนะคะ กระทงแบบง่ายของเรานะคะ วัตถุดิบใกล้ตัวมาทำได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ Manisa ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะเพื่อนๆ ประหยัดงบประหยัดเวลาค่ะ